แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนู 2 เมนูจากมะพร้าวมาฝากค่ะ อันแรกนะคะเราจะทำเป็นไอติมค่ะ ก็จะใช้พิมพ์ไอติมแบบนี้นะคะ เราทำไม่เยอะนะคะวันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งพิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์แบบพวกขนมนะคะ เป็นพิมพ์หลุมนะคะ ซึ่งทั้งสองพิมพ์นี้จะเป็นแบบซิลิโคน เพราะว่าจะแกะออกง่ายนั่นเองค่ะ เพื่อนๆมีพิมพ์แบบอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมผลไม้ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นองุ่นนะคะ ให้เราเลือกผลไม้หลากหลายนะคะ ทั้งเปรี้ยวหวานรวมกันเนาะ จะได้ออกมารสชาติกลมกล่อมอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลค่ะ หั่นเล็กหั่นใหญ่ตามชอบเลยนะ อยู่ที่พิมพ์ของเราด้วยนะ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็โรยลงไปในพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะ ปิดฝาแล้วก็เอาไปแช่ฟรีซเลยค่ะ อีกอันนึงนะคะที่เป็นพิมพ์หลุมนะคะ เราก็ใส่ผลไม้ตามลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะทำแค่ครึ่งหลุมพอนะคะ เดี๋ยวมันจะหนาเกินไปเนาะ อันนี้เพิ่มบลูเบอรี่ลงไปหลุมละ3ลูกนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะพร้าวได้เลยค่ะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซนะคะ แนะนำแช่อย่างต่ำสัก4ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีเวลาน้อยนะคะ เราแช่ไปประมาณ3ชั่วโมง มันก็ยังไม่ได้ เซตตัวดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็สามารถทานได้แล้วเนาะ ก็จะยังเห็นว่ามันมีน้ำๆอยู่นะคะ อร่อยมากนะคะ เพื่อนกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกหอมมะพร้าวแล้วก็แบบสดชื่นมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแท่งนะคะ ใครมีมะพร้าวเยอะเอามาทำไอติมเลยนะคะ เพื่อนอร่อยหอมสดชื่นมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ สูตรที่2 เมนูที่2ของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆขนมหวานนะคะ เราก็จะใช้องุ่นเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ผลไม้ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ในถ้วยไว้นะคะ เนื้อมะพร้าวเหมือนเดิมค่ะ ทั้ง2สูตรก็จะเน้นมะพร้าวนะคะ ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำด้วย อันนี้เป็นแอปริคอตแช่ฟรีซนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กก็จะเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะ กล้วยหอมสักครึ่งลูกค่ะ หรือใครอยากจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นลูกเดือยนะคะ ที่ต้มสุกแล้วเนาะ ตามด้วยเม็ดแมงลักแช่น้ำจนพองแล้วนะคะ ใส่นมถั่วเหลืองลงไปเป็นรสจืดนะคะเพื่อน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะพร้าวนั่นเองค่ะ น้ำมะพร้าวแช่เย็นๆเลยนะคะ เพื่อนเราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำแข็งนะคะ ถ้าเติมน้ำแข็งเดี๋ยวรสชาติมันจะจืดลงเนาะ คนให้เข้ากันแล้วก็ทานได้เลย อร่อยมากเลยนะคะ ทั้ง2เมนู ลองไปทำทานกันดูค่ะ